น้องแหม่ม
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันนะคะพี่นัทไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่า
ได้ค่ะเดี๋ยวเราลงไปบันไดชั้น3กันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่
ไอคอนสยามค่ะ
ไอคอนสยามใช่ไหมคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราหิวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราไปชมน้ำพุมาด้วยเนาะ
โอ้โหน้ำพุเขาสวยมากนะครับวันนี้นะครั่บ
สวยมาก ใช ใช่
ก็คือแล้วตอนนี้เราอยู่ในห้างไอคอนสยามนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เรามาตั้งหลายห้างเลย
วันนี้เราไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก่อน แล้วก็เราก็มาที่ไอคอนสยามนะคะตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันนะคะตอนนี้
ใช่ จะมีอะไรทานไหมคะเดี๋ยวนี้
ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้ สามทุ่มครึ่งแล้วนะคะพี่นัท
ใช่ครับตอนนี้มัน สามทุ่มครึ่งแล้วนะครับ
ใช่แล้วไม่รู้เขาปิดหรือเปล่าโอ้โฮพี่นัทขาอันนี้อะไรเนี่ยเขาขายอะไรอะเสื้อผ้าเหรอ
เราไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีกันโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นเสื้อผ้าจ้ะ
เหรอคะ เราลงไปข้างล่างกันเนาะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวให้น้องแหม่มลงไปก่อนนะครับ
ได้เลย
บ๊ายบาย <laughs>
บ๊ายบายรอ <laughs>
เป็นไงบ้างคะน้องแหม่ม
อาก็หิวไงคะตอนเนี้ย <chuckles>
หิวมากๆเลยค่ะ
ใช่หิวมากๆเลย
ไม่รู้ว่า food court เขาจะเปิดอยู่หรือเปล่านะคะ
ไอคอนสยามเขามี food court ด้วยเหรอไม่มั่นใจอะไม่แน่ใจไม่รู้เลย
มีไหม ก็ที่เราไปกินเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอคะ
เมื่อกี้เขาเป็นไอ้ร้านอาหารหรือเปล่าเราเดินผ่านนะเราไม่ได้กิน
ไม่ใช่ที่เรากินที่เราแลกบัตรนั่นมันที่ไหน
อันนั้นเราไปกินเซ็นทรัลลาดพร้าวใช่
โอ้โทษเลย
พี่นัทสับสน
<laughs> เราไปเซ็นทรัลลาดพร้าวมานะคะ
ใช่ๆอันนี้พี่นัทสับสนแล้ว
สับสนแล้วค่ะ
ใช่แล้วอุ๊ยพี่นัทอันนี้เป็นอะไรอะกระดิ่งเหรอ
อันนี้คือลูกที่กระรอกเขาชอบอะไม่รู้ลูกอะไร
ถ่ายรูปให้หน่อยสิคะ
สวยเลยค่ะ
<chuckles>
น้องแหม่มลองจับลอง
เขาไม่ให้จับ
เหรอเขาไม่ให้จับเหรอ
อืมไป
ใช่เขาห้ามจับ
ไม่จับหรอก
อาจจะเป็นทองคำแท้หรือเปล่าคะ
โอ้โฮ ถ้าทองคำไม่เหลือมาถึงเราแล้วไปไปไหนต่อดี
เราต้องลงไปชั้นล่างไม่รู้ว่าชั้นล่างอยู่ตรงไหนอะคะ
ลงไปชั้นล่างอีกเหรอคะ
อ่า
นี่หรือเปล่าบันไดเลื่อนตรงนี้ไหม
ไปลองไปดูกัน
ตอนนี้หิวมากเลยอะ
นี่ก็เป็นพวกร้านขายเสื้อผ้านะคะ
ใช่ๆ ตอนนี้แหม่มกับพี่นัทเพิ่งเคยมาห้างไอคอนสยามเป็นครั้งแรกนะคะไม่เคยมาก่อนหน้านี้เลยนะคะแต่ว่าอยากจะมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะได้มีโอกาสมา
อ่า อืม ค่ะ
อา ตรงนั้นสวยมากข้างบนอะพี่นัทดูดิถ่ายรูปให้หน่อย พี่นัทมันมีทางลงไปตรงไหนไม่เห็นมีเลยอะ
ไม่รู้ค่ะ
รู้สึกอาจจะหลงได้นะคะตอนนี้ อาจจะหลงได้ตอนนี้
ใช่ค่ะ เมื่อกี้เขาบอกไหมว่าห้างปิดกี่ทุ่ม
ไม่ค่ะ
นู่นไงคะทางลงเราลองลงไปไหม
โอเคไป ลงไปเผื่อมีกับข้าวอะไรเนาะ
ลองไปดู นี่ของ H&M ใช่ไหมคะ
อันไหนคะ A H&M เหรอ
นี่
ใช่
นี่พระสมเด็จพระราชินีครับพระพันปีหลวง
อุ๊ยเขาบอกว่าอะไรนะเนี่ยอ๋อไม่เกี่ยวกัน
<laughs> เราตกใจนะคะนึกว่าเขาห้ามบันทึก <laughs>
ผ่านช่องค่ะ เอ อ
นึกว่าเขาห้ามบันทึกนะจ๊ะ
อ๋อเขาแบบเหมือนขออนุญาตอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
เขาอะไรนะคะ
เหมือนเขาขออนุญาตพี่นัทเราลงไปไหนเนี่ยลงไปข้างล่างไหม
ลงไปเลยค่ะ
เมืองสุขสยามยินดีต้อนรับ เมืองสุขสยามยินดีต้อนรับนะคะ
อะไรนะคะ
เมืองสุขสยาม
เมืองอะไรนะคะ
เมืองสุขสยามค่ะ
อ๋อเมืองสุดสยามนะครับยินดีต้อนรับ
ใช่ โอ้โฮเราลงมาข้างล่างแล้ว
ทำไมเขาเรียกว่าเมืองสุดสยามคะ
อะไรนะคะไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าแหม่มก็ไม่เคยมา
เพราะว่า
โอ้นี่ไงเหมือน food court เนี่ยเขาขายหลายอย่างเลย
อันนี้เขายังมีของทานอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ๆไป เดี๋ยวเราพาไปทานของกันดีกว่า
พาไปทานของกัน โอ้โหก๋วยเตี๋ยวเรือไหมคะนั่นน่ะ เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวมาดูก่อนเขาปิดหรือยังพี่นัทเขาปิดแล้ว
โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
อ๋อใช่ๆเรามาช้าไปค่ะ
โอ้โห
เรามาช้าไป
เขาทำเป็นตลาดสี่ภาคเลยค่ะ
โอ้โฮพี่นัทถ่ายให้ลูกให้ดูหน่อย ค่ะ โอ้โฮเหมือนตลาดน้ำในห้างเลยค่ะ
มีอะไรนะคะตลาดน้ำเยอะแยะเลย
ถ่ายรูปให้ด้วย ใช่พี่นัทถ่ายรูปให้ด้วยไป พี่นัทนี่ไง
สวยมากเลยค่ะ
พี่นัท
น้องแมมโอ้โห
ตลาดน้ำในห้าง ถ่ายให้หน่อยค่ะ
อือหือ
ตลาดน้ำในห้างนะคะทุกคน
เขาห้ามนั่งนะคะไม่งั้นจะหงาย <chuckles>
ไม่ได้นั่งค่ะไป
โอ้โหเราเดินไปตรงนู้นดีกว่านะคะ
เดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ทางนี้นะทางนี้ก่อนเนาะ ไป โอ้โฮ วันนี้นะคะแหม่มกับพี่นัทนะคะก็จะพาทุกท่านนะคะมาชมร้านก๋วยเตี๋ยวในห้างที่เปรียบที่เหมือนคล้ายๆว่าโอ้พี่นัทเอาตลาดมาแบบย่อมๆเลยอะเหมือนตลาดน้ำอะเออ
ใช่สวยงามมากเลยนะคะ
ใช่ อื้อฮือ
น้องแม่มีพวกขนมไทยด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ โอ้โฮ หรูหรา มาก
<laughs> เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนเราไม่ได้ลงมาข้างล่างนะคะ
โอ้โฮ ใช่ ๆ พี่นัท
แต่ว่าที่นี่เป็นเมืองตลาดย่อมๆนี่เองนะคะเนี่ย
และแล้วเออ ใช่แล้วเราก็มาเจอแบบเหมือนยกตลาด เหมือนยกแบบอะไรนะ ตลาดน้ำมาไว้ที่นี่เลยอะ
ใช่เลยค่ะ น้องแมมน้องแมม
คะ
นี่ดูนี่เหมือนมากค่ะ
โอ๊ย ใช่
<laughs>
นี่
ของไทยแท้ค่ะ
<laughs> มีผ้าสามสี <laughs>
ผ้าสามสีนะคะ <laughs>
เหมือนเลย เหมือนมากๆ พี่นัทถ่ายรูปให้ด้วย ถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า เออ เน่ๆๆมาถ่ายตรงนี้ให้หน่อย มีเห็ดด้วยนะคะ
<laughs>
มีเห็ดค่ะ เนี่ยของ <laughs>
เหมือนของไทยเหมือนแม่เหมือนมากเลยอะ
ใช่ มีเห็ดด้วยอ้าย
<laughs>
ไป
ต้นไทรนะคะต้นไทรริมน้ำ
ต้นไทรใช่ค่ะ
โอ้โหของกินเยอะแยะมากเลยค่ะ
โอ้โฮ พี่นัท ตอนแรกคิดว่าเขาจะปิดแล้ว เอาเป็นว่ามีตังค์ซื้อก็พอแล้วตรงเนี้ยถ้ามาใช่บาร์บีคิว
โอ้ บาร์บีคิวบาร์บีคิว นู่นนู่นนู่นตรงนู้นนะคะ
โอ้โฮ พี่นัทน้ำทับทิม พี่นัทจะกินอะไรอะพี่นัทจะกินอะไรก่อนดูสิเยอะไปหมดเลย
เดาไม่ถูกเดี๋ยวไม่ถูกเลยเยอะแยะของกินละลานตาไปเลยนะคะเนี่ย
ใช่ สุดยอดมาก
น้องแมมน้องแมม
ๆค่ะหือ
ตรงนี้เหมือนวัดเลยอ่ะ
อะไรคะ
นู่นนะคะ
โอ้โฮไปเดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่าโอ้โฮพี่นัทของกินเยอะมากพี่นัทขายของกินด้วยนะ
<laughs> ใช่ค่ะซื้อไปกินที่บ้านได้เลยนะคะเนี่ย
ใช่ แต่ว่าเราจะนั่งกินที่นี่ดีกว่าค่ะ
เราจะนั่งกินตรงนี้เหรอคะ
มีช้างด้วย ใช่ค่ะ โอ้โฮพี่นัทมีช้างด้วยดูดิ แล้วก็นี่ อะไรเนี่ยโอ้โฮพี่นัทถ่ายรูปให้หน่อยตรงนี้เลย นี่บุพเพสันนิวาสอะถ่ายตรงนี้ก่อน
ถ่ายรูปกับคุณพี่
ใช่
หนึ่งสองเข้าไปเข้าไปไงหนึ่งสอง <laughs>
นี่ถ่ายตรงนี้ให้ด้วยค่ะ
อุ้ยภาพสั่นนิดนึงนะครับ
หือ
มองไม่เห็นข้างบนเลยค่ะต้องออกมาตรงนี้ออกมาอีกค่ะน้องแมมน้องแมวออกมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะมันมองไม่เห็นข้างบน
เอาอีกรูปหน่อยค่ะ เดี๋ยวผิดพลาด
มันมองไม่เห็นข้างบนถ้าต้องยืน
ฮะต้องแหงนไหม
ทางนี้
โอเค
ค่ะ
พี่นัทถ่ายเฉพาะตรงนี้ค่ะ พี่นัทถ่ายกับช้างให้ด้วย
สวยมากเลย
เนี่ยมีช้างด้วยโทษค่ะลุง
นี่ถ่ายกับช้างเผือกนะคะ
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปดูอะไรดีเดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนอันดับแรกเลย อันนี้เป็นขนมบ้าบิ่น เยอะมาก โอ้โหพี่นัทจะกินอะไรดีเนี่ยอันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระ
น้ำเปลือกใจตุมะละฮะ
ใช่ โอ้ของกินเพียบเลยค่ะ
นี่ปลานะครับ
ใช่
ปูก็มีจ้า
ปูก็มีค่ะปูม้านึ่งนะคะ
โอ้โห
อันนี้เป็นแบบดอง
ดอง
ใช่ อันนี้จะเป็นน้ำผลไม้นะคะ แล้วเขาก็จะมีปลาหมึกด้วยนะเมื่อสักครู่นี้ตรงนั้นอ่ะ
เหรอ
โหพี่นัทเราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวตรงนู้นดีกว่าตรง
นี่อเจ้าค่ะ
เรามาถ่ายอเจ้าด้วยโอ้โห นั่งได้ไหมคะ
ถ่ายกับ ได้ค่ะ
เราต้องนั่งข้างบนหรือว่านั่งตรงนี้ได้
ได้ตรงนั้นแหละค่ะ
เหรอ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ไปค่ะ
โอเค
รอยอย่างแรงเขามี อาหารไทยสี่ภาคอ๋อเขามีงานพอดีมั้งคะเนี่ย
ใช่ ใช่ๆเขามีงาน โอ้โฮแบบไม่รู้จะกินอะไรของเยอะมากๆ ก็อย่างที่แจ้งไปตอนแรกแล้วสำหรับคลิปอื่นนะคะก็คือว่า ห้างไอคอนสยามนะคะจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากๆนะคะเยอะมากๆเลยใช่
ค่ะ ก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากเลยก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกลางกรุงเทพนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นศูนย์รวมของอาหาร
อา
ศูนย์รวมของเสื้อผ้าของใช้นะครับเยอะแยะไปหมด
เสื้อผ้าของใช้อะไรเยอะแยะมาก ใช่ค่ะนี่มีข้าวต้มด้วยนะพี่นัทอยากกินข้าวต้มไหมมีข้าวต้มด้วยหรือว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงนู้นก็ได้อุ๊ยพี่นัทถ่ายนี่ให้หน่อย
<chuckles>
สวยมากเลยพี่นัทถ่ายแบบได้อะเดี๋ยวแหม่มยืนตรงนี้ อะ
สวยค่ะ <chuckles>
มา โอ้โฮนู่นข้างบนถ่ายตรงนี้ให้ด้วย
เป็นของ ชาวปากใต้นะครับผม
เกาเหลาหม้อไฟค่ะ
อืม
อันนี้ร้านอะไรนะ
ตรงนี้น่าจะเป็น food court นะคะเนี่ย
เหรอคะไหน
โอ้ยน้องแมนดูเรือสิคะ
โอ้โฮมีเรือด้วย ใช่จริงๆเหลือแค่เอาปลาเนาะเหลือแค่เอาปลามาใส่เนาะ
เรือกอและเรือกอและ
อืม
เนี่ยครับเขาทำเป็นซุ้มเสื้อผงเสื้อผ้าสวยงามเลยนะคะ
อืมใช่ๆ
อันนี้เราก็เพิ่งมาเที่ยวครั้งแรกเหมือนกันนะคะเนี่ย
ถูกต้องเยอะมากๆเลยเนี่ยเรามาทางนี้ดีหน่อยมาทางนู้นเดี๋ยวไปทางนู้นหน่อย อันนี้เขาขายเสื้อผ้าแบบเหมือนเขาเรียกว่าเสื้อมัดย้อมไหมคะแต่ว่าเป็นสีแบบนี้
อืม เป็นเสื้อมัดย้อมเหรอคะ
น่ารักเนาะใช่
โอ้สวยมากเลยเสื้อมัดย้อมนะครับ
สีฟ้าน่ารักจังเดี๋ยวขอดูราคาแป๊บหนึ่ง
เท่าไหร่คะน้องแหม่ม
อ่า ประมาณ 590 บาท
โอ้นะครับแต่ก็สวยนะครับเนี่ยเนาะ
น่าจะแล้วแต่แบบใช่สวยเป็นแบบเสื้อคู่ได้ใช่ค่ะ
เป็นมัดย้อมสวยๆ โอ้มาถึงจังหวัดเลยแล้วนะคะเนี่ย
อันนี้เหรอ <chuckles>
เพราะอะไรรู้ไหมคะ <laughs>
คือผีตาโขน
อ๋อ มันมีสี่ภาคนะคะนะนี่น่าจะภาคอีสานใช่ไหม่คะ
อาใชๆอะพี่จะถ่ายรูปให้แหม่มหน่อย
หนึ่งสองสาม นี่จะของจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดเลยค่ะใช่แล้ว
<laughs> ของจังหวัดเลยนะคะ
ค่ะ อ๋ออันนี้อาหารอี้สานเยอะมากอุ๊ยพี่นะทำไมคนเขามาจากตรงนู้นน่ะ
โอ
เขามาจากตรงนู้นคือเขานั่งเรือมาหรือเปล่า
น่าจะนั่งเรือมาค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินตรงนู้นดีกว่า
สวยมากเลยค่ะน้องแหม่ม
งั้นเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเหอะ
กินก๋วยเตี๋ยวกันเหรอคะ
อันดับแรกเดี๋ยวเราไปกินก่อนหิวแล้ว
ไป
ใช่โอ้โฮเนี่ยก็สวยพี่นัทดูดิ
มีปลาไหมคะเนี่ย
ไม่มีปลาเลย ใช่ไม่มีปลา
ข้างบนนี้เดินได้ไหมคะเนี่ย เหมือนจะเดินได้นะคะเนี่ย
เดินได้แต่เราจะขึ้นตรงไหนอะคะ ไม่ได้ถ่ายให้หน่อยค่ะ อันนี้พ่อหลวง
หนึ่งสอง อันนี้เนี่ยได้เห็นนี่นะคะ
อ๋อสวยมาก
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
ไป
สวยมากเลยค่ะ
ใช่โอ้โฮสวยมากๆเลย นะเดี๋ยวเราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวตรงที่เป็นบ้านเนาะตรงนู้นดีกว่าไป
นะ
หิวแล้ว
นี่ก็ของกินเยอะแยะเลยนะครับ
อืมหอยก็มี
น้องแมมดู
ค่ะ
น้องแมมจะกินปลาหมึกไหมคะเนี่ย
ไหนคะ
นี่นะคะ
ปลาหมึกก็มีแบบหิวข้าวตอนเนี้ยหิวเอ๊ยหิวก๋วยเตี๋ยวก่อนไปนั่งก่อนดีกว่าเพราะว่าเราเดินเยอะแล้ว
เนี่ยหิวข้าวนะ จ้าไปค่ะ
ใช่ โอ๊ยพี่นะอันนี้จะเป็นข้าวโพดที่เราเคยทานจำได้ไหมคะสีม่วงหวานๆน่ะ
อื
อา
ม เป็นข้าวโพดหวานนะครับ
ใช่
โรงเรียนชีวาคืออะไรคะ
โรงเรียนชีวิตชีวา
ชีวะชีวา <laughs> นี่ไงมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนั้นนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ดีกว่า นี่เราพามาตลาด <chuckles> อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว พี่นานั่งตรงไหน น่าจะเป็นตรงนี้แหละ เขายังเปิดอยู่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองเดินตรงนี้นิดนึงไหม
จ้ะ
ตรงนู้นก็มี แต่ว่าเป็นหมูสะเต๊ะ อันนี้ขนมไทยละ โอเค ถ้าเรานั่งก็ต้องตรงนี้แล้วจ้ะ
ค่ะ
ไป พี่นะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับก๋วยเตี๋ยวไก่พี่นะเอาอะไร
เขาบอกหมดแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับก๋วยเตี๋ยวไก่
ค่ะ
เป็ดกับไก่
เขาบอกหมดยังคะถามเขาก่อนนะ
สั่งได้ไหมคะ หมดแล้ว อ๋อ หมดแล้วปะ หมดแล้วค่ะ ไปงั้นเราไปหาซื้ออะไรทานกันดีกว่า
จ้ะเราหาซื้ออะไรทานที่บ้านเราดีกว่าไหม
หรือว่าจะไปเดินตรงนู้นไหม ไปเดินดูตรงนู้นแป๊บหนึ่ง แล้วถ่ายตรงนี้ให้ด้วย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไป
น้องแมวคะอีกรูปหนึ่ง
ไปแล้วถ่ายไปตรงนู้นให้หน่อยค่ะ คนเยอะมาก ให้เห็นข้างหลังเลยนะคะ หลบ อะไร
หนึ่งสอง หนึ่งสองโอเคค่ะ
ไป นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะทุกคน
น้องแมม
จ๋า
ผักเล็กๆค่ะ
อ๋อ
<laughs> ถ้วยชาม
โอ้โห ของเล็กของจิ๋ว
ของจิ๋วของจิ๋วนะคะ
อันนี้เขายังสั่งได้หรือเปล่า เดี๋ยวถามเขาก่อน ยังสั่งได้ไหมคะ ปิดหรือยังคะ ยังได้อยู่เนาะ โอเค ค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ พี่นาเอาอะไร
นี่เอาก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะเส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวไก่
เหมือนกันเนาะเส้นเล็ก 2 นะจ๊ะ
แล้วก็สั่งน้ำให้ สั่งน้ำทานค่ะนั่งนู่นค่ะนั่งริมน้ำค่ะ
นั่งตรงนี้แล้วก็ อ๋อ อันนี้ผัดไทย อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรานั่งตรงนู้นเนาะ โอเคค่ะ
สั่งน้ำ
แล้วก็น้ำ อันนี้เกาเหลาเลือดหมูก็มีนะคะ
นี่ก็สวยเลยนะคะเป็นตลาดน้ำเลย
น้ำนี่จ่ายกับก๋วยเตี๋ยวไหมคะ จ่ายที่นี่ได้ จ่ายตรงนู้น
เดี๋ยวน้องแหม่มกำลังสั่งของอยู่นะครับ
ค่าน้ำค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ มานั่งตรงนี้แหละใช่
ยังไงคะ นั่งตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวหรือเราต้องไปเอาเองเปล่าไม่รู้ พี่นะเดี๋ยวของร่วงใส่น้ำไว้ตรงนี้จ้ะ
ไม่รู้ค่ะ ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราขอกินก่อนนะคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรารอปรุงเครื่องก่อน
ทาน ได้ค่ะ
ใช่เดี๋ยวรอ
ทานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับรามอินทราของเราแล้วนะคะ
ถูกต้องแล้ว ใช่ วันนี้เมื่อยขามากๆเลย เพราะว่าเราแบบเดินเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปรับก๋วยเตี๋ยวตรงนู้นแล้วเราต้องไปปรุงตรงนั้นหรือเปล่า ใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจค่ะ
ไหนๆเขาได้มาแล้วเขามาให้
น่าจะเป็นถ้วยอย่างนี้แหละค่ะ
ใช่ๆได้ค่ะไป พี่แนนเดี๋ยวเราไปปรุงตรงนู้นเดี๋ยวให้แหม่มปรุงก่อน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเตรียมเงินจ่ายเขาก่อน ได้ค่ะแป๊บนึง จะเป็น70เป็น140 บาท
เราต้องไปปรุงตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ๆ เราต้องไปปรุงตรงนู้น เดี๋ยวจ่ายตังก่อน ก็คือ2ชามจะ140 บาท
อืมค่ะ น้องแหม่มปรุงให้พี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่เพราะว่าน้องแหม่มปรุงอร่อย
เหรอ
<laughs>
<laughs> ไม่น่าใช่แล้ว
เอารสเหมือนน้องแหม่มนะคะ
ฮะโอเค ได้ค่ะ ได้จ้ะ อันนี้พี่จ่ายตังก่อน 70คูณ240 โอเค ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่อ่ะ
น้องแหม่มกำลัง
ชามละ80 เป็น 160
จ่ายตังค์อยู่นะครับ
ถ้วยละ80เป็น160โอเค เพิ่มอีก20 บาทเนาะ นี่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ก็ทำเหมือนตลาดน้ำเลยนะครับเนี่ย
เรานั่งทานได้ถึงตอนไหนอะคะ ได้เลยเหรอ โอเค อ๋อจ้ะจ้ะ อ๋อ โอเค ได้ ขอบคุณค่ะ
ทานได้ไม่เป็นไร
อ๋อ ได้ ได้ค่ะขอบ
ครึ่งก็ได้
โเค อ๋อเหรอคะ
เป็นภาพบรรยากาศริมแม่น้ำเก่าๆนะครับ ของประเทศไทยนะครับ นี่ก็คือประเทศไทยนะครับผมเป็น เขาเรียกว่าเมืองแห่งน้ำนะครับผมเนื่องจากสมัยก่อนนะครับ ใช้เส้นทางการคมนาคมนะครับทางน้ำเป็นหลักนะครับเพราะงั้นก็จะมีการค้าขายทางน้ำเป็นหลักนะครับก็คือติดต่อค้าขายกับต่างประเทศก็ใช้ทางน้ำนะครับเมื่อก่อนไม่มีรถนะครับก็เป็นที่มาของตลาดน้ำนะครับเพราะว่า คนไทยส่วนใหญ่นะครับผมจะตั้งบ้านเรือนนะครับติดแม่น้ำเป็นหลักเนื่องจากสะดวกต่อการสัญจรคมนาคมนะครับการ ไปมาหาสู่กันนะครับ ก็จะ ใช้แม่น้ำเป็นหลักนะครับผม
โอ๊ยความ
ก็ทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ นี่คือบ้านของผมนะครับอยู่ติดริมแม่น้ำแม่กลองนะครับสมัยก่อนก็พ่อกับแม่นะครับอยู
โอเคค่ะ
่ มาแล้วเหรอคะ
มาแล้วพี่นัทอันเนี้ยเดี๋ยวแหม่มจะ
จ้า
ให้พี่นัทชิมก่อนแล้วถ้าไม่โอเคพี่นัทต้องไปปรุงใหม่นะคะเพราะว่าแหม่มไม่มั่นใจค่ะ
ของน้องแหม่มอร่อยอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเชื่อมั่นในฝีมือการปรุงของน้องแหม่มนะคะ
ไม่แบบใส่พริกเยอะมากพี่นัทจะกินได้ไหมเนี่ย
<chuckles> ได้ค่ะ
มันเป็นพริกแบบ
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ไหมคะ
ใช่ๆก็คือื
อ ม
เป็นเขาใส่น่องใส่อะไรด้วยเนี่ยชามละ80 บาทนะคะทุกคนใช่
โอ้โฮค่ะเมื่อกี้กำลังพูดถึงบรรยากาศสมัยเก่าๆนะครับเพราะว่า
ยังไงคะ
สมัยเก่าเนี่ยก็คือการใช้การคมนาคมกันทางน้ำนะครับก็เลยเกิดตลาดน้ำขึ้นมาในประเทศไทยนะครับผม
อา อ๋อใช่ไหมโอเค
ก็สมัยก่อนนะพี่ก็ เป็นนักเดินเรือ
นักเดินเรือ <chuckles>
ใช่ครับเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ราชบุรีครับก็ทำธุรกิจของครอบครัวก็คือทำเกี่ยวกับค้าข้าวสาร
ค่ะ เรือ อ๋อค่ะข้าวสารใช่ไหม
ค้าข้าวสารนะครับเรือทรายขายเครื่องปั้นดินเผาอะไรประมาณนี้ครับก็เลย
ค่ะ โอ้โฮ โอ่งราชบุรี
ใช่ครับก็เลยนึกถึงภาพบรรยากาศเก่าๆปกติเนี่ยการซื้อของเนี่ยเราก็ซื้อกันทางน้ำอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืมสมัยก่อนโอเค
ก็ส่วนใหญ่สมัยก่อน
เดี๋ยวพี่นัทถ่ายก๋วยเตี๋ยวให้เพื่อนๆรับชมหน่อยโอ๊ยแบบว่ามันต้องเผ็ดมากเลยพี่นัท
โอ้โฮ
แบบเพลินเลยค่ะอันนี้ของพี่นัทนะคะพี่นัทจะต้องอดทนในการกินพริกหน่อยนะแบบใส่เยอะมาประมาณหนึ่ง
ไม่เป็นไรค่ะ ใช่อันนี้สวยมากนะครับใหญ่มากเลยครับน่องไก่
โอเค อะกิน
ได้ถามเขาไหมครับว่าเขาปิดกี่โมง
เขาบอกกินได้สบายเลยค่ะ
โอ้โฮ
ใช่อันนี้เขาเก็บร้านเฉยๆอะเดี๋ยวปรุงก่อน
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราต้องขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะครับ
ใช่แล้ว